Office Syndrome คืออะไร อย่างที่บอกชื่อก็บอกมาแล้ว ตอนนี้ใน ไม่มีใครไม่รู้จักคำคำนี้แล้วสามารถใช้ทับศัพท์ได้เลยว่า ทุกคนที่นั่ง ทำงาน เป็นระยะเวลา แปด ชั่วโมงนะคะ มากกว่า ห้า ปี ส่วนใหญ่จะมีอาการปวดอยู่แล้ว กายภาพบำบัดก็เลย สิบ คนก็จะเจอคนปวดสักเจ็ดคนนะคะ ค่อนข้างเยอะมากนะคะ คือต้องปวดอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ โครงสร้างของมนุษย์นะคะ เราไม่ได้มีไว้เพื่อนั่งนะคะ ปกติเรามีไว้เพื่อเคลื่อนไหว โครงสร้างของเราเนี่ยค่ะ โดยธรรมชาติเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยยุคหินเนี่ยเราต้องเคลื่อนไหวนะคะ แต่ว่าปัจจุบันวิถีชีวิตเราเปลี่ยนไป คือเราต้องนั่งออฟฟิศ แปด ชั่วโมง บางคน สิบสอง ชั่วโมง บางคน สิบสี่ ชั่วโมง บางคน สิบ มากกว่านั้นนะคะ ก็คือกลับไปเล่นเกมด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยทำไมมันถึงมีอาการปวดล่ะ เพราะว่าในระหว่างที่กล้ามเนื้อทำงานนะคะ เขาจะต้องปล่อยแล้วก็คลายตัว ปล่อยแล้วก็คลายตัว เขาถึงจะสบาย แต่การทำงานแบบนี้ก็คือเขาต้องทำงานแบบเกร็งอยู่ตลอดเวลา ก็เลยช่วยไม่ได้เลยที่เราจะมีอาการนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง balance นะคะ โดยการที่มีการออกกำลังกายนะคะ ที่ทุกท่าน เอ่อได้คุยกับนักกายภาพบำบัดที่นี่ว่าที่นี่เนี่ยเก่งมากเรื่องการออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ ถัดไปเลยค่ะ ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่ตอนนี้มันไม่ใช่แค่โต๊ะคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ โต๊ะคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเนี่ยพอเรามานั่งทำงานมันก็จะประมาณแปดชั่วโมงนะคะ ไปบ้านเราก็ ไม่ไม่มีอะไรแล้วอย่างนี้นะคะ แต่ปัจจุบันไม่ใช่ค่ะ ตามไปที่บ้านด้วยค่ะ มือถือนะคะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ อายุหกสิบ ทุกคนเล่นไลน์นะคะ อายุห้าสิบทุกคนเล่นไลน์ ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่คนสูงอายุตอนนี้ทุกคนเล่นไลน์หมดเลยนะคะ ทุกคนจะต้องทันสมัยค่ะ เข้าสู่โลกสังคมยุคใหม่ เพราะฉะนั้น เป็นเรื่องธรรมดามากค่ะ ที่เราจะปวดใช่ไหมคะ ก็จะคือตอนนี้เรานั่งอยู่เฉยๆกันไม่เป็นแล้วนะคะ เราต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาในเวลาที่เราว่างนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มปวดคอทำไปสักพักนะคะ แล้วก็เริ่มปวดหัว กลับไปบ้านเราก็เริ่มรู้สึกว่าสงสัยวันนี้เราจะเครียด เพราะว่าเรา ทำงานหนักมากเกินไป ความจริงไม่ใช่ค่ะ เช็คไลน์มากเกินไปหรือ Facebook มากเกินไปนั่นเองนะคะ อ่ะถัดไปเลยค่ะ ทีนี้ทำไม เขาถึงทำให้เรามีอาการปวดได้ เพราะว่า กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะต้องมีความสมดุล นอกจากมันมีการเคลื่อนไหวแล้ว มันต้องมีความสมดุลของมัน ถ้ากล้ามเนื้อซ้ายและขวาไม่สมดุลเมื่อไหร่ เป็นระยะเวลานานๆ บ่อยๆ ซ้ำๆนะคะ ก็จะทำให้เขาเริ่มมีอาการปวดได้นะคะ อ่า ถัดไปค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของภาพนะคะ ที่ พอดีไม่มี pointer นะ <laughs> ภาพซ้ายสุดนะคะ จะเป็นภาพที่เราดูดีที่สุดละ กล้ามเนื้อทำงานน้อยที่สุดนะคะ แต่เวลาที่เรามีความสมดุลของกล้ามเนื้อเสียนะคะ มันจะค่อยๆขยับมานะคะ ภาพ ภาพที่สี่นะคะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็นพบบ่อยมากเพราะปัจจุบันคนอ้วนเยอะมากค่ะ เติบโตเหมือนธุรกิจเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะคะ ธุรกิจอะไรก็ตามที่เติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีแปลว่า น่าสนใจใช่ไหมคะ แต่คนอ้วนนี้เติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีค่ะ เนื่องจากวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบิงซูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างค่ะทำให้คนอ้วนขึ้น แล้วพอเราอ้วนขึ้นเนี่ย ท่าทางก็เปลี่ยนไปด้วย และกล้ามเนื้อก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะ ไอ้ตัวกล้ามเนื้อที่ควรจะตึงก็ไม่ตึง กล้ามเนื้อที่ควรจะหย่อนก็ไม่หย่อน มันก็จะตึงมากขึ้น ก็ทำให้ท่าทางเราเปลี่ยนไปค่ะ เดี๋ยวถัดไปเลยค่ะ ทีนี้เนี่ยทำไมเราถึงมีอาการปวดใช่ไหมคะ อาการปวดเนี่ยมันเกิดมาจากว่า เรานั่งไม่สมดุลนะคะไงขอผู้ช่วยนิดนึงนะคะ อืมใช่ ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่าคะ ก็คือ พูดง่ายๆเลยนะคะ กล้ามเนื้อของเราไม่สมดุลได้ยังไง อ่ะเชิญนั่งเลยค่ะ เวลาเรานั่งทำงานนะคะ เราเรานั่งทำงานปกติเรานั่งคอมพิวเตอร์เรานั่งติดอย่างนี้ไหมคะ ไม่ ส่วนใหญ่เราจะนั่งแบบว่าเกรงใจพนักพิง ขยับขึ้นไปข้างหน้าใช่ไหมคะ ขยับขึ้นไปข้างหน้าใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราพักล่ะคะ เราจะพักยังไง ขยับออกมา แล้วก็นั่งทิ้งตัวลงนั่ง อ่า อย่างนี้ นะคะ คือส่วนใหญ่เราจะนั่งปลายเก้าอี้ ขยับไปที่ปลายเก้าอี้เลยค่ะ เรานั่งปลายเก้าอี้นะคะ ปลายเก้าอี้อย่างนี้ เวลาที่เราทำงานเราก็จะโน้มตัวไปข้างหน้าใช่ไหมคะ นั่งที่ปลายเก้าอี้นะคะ เราก็ไม่ได้พิงหรอก มีพนักไว้ก็ไม่ได้พิงนะคะ อ่า เราก็จะพิงแบบทำแบบนี้นะคะ <laughs> ใช่ไหมคะ เป็นระยะเวลากี่นาทีดีนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงแล้วแต่ปวดฉี่ถึงเข้าไปทีใช่ไหม บางคนไม่อยากกินน้ำขี้เกียจเดินเข้าห้องน้ำ เชื่อไหมคะว่ากินน้ำมาดีมากนะคะ จะบังคับให้เราเข้าห้องน้ำเดินบ่อยขึ้นนะคะ พอเวลาเราพักเราเริ่มรู้สึกเมื่อยแล้ว อ่า เราพิงลงมา ไม่ไม่ไม่ตุเราก็จะอยู่ที่เดิมค่ะ ก้นเราอยู่ที่เดิมแต่หลังเราพิงลงมาแบบนี้ นะคะ พออย่างนี้เกิดอะไรขึ้น ถอดเสื้อดีกว่าค่ะ คือหลังเราก็จะเกิดอาการก็จะค่อมนะคะ อ่า นี่นะคะ เราก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ คือแบบนี้ทั้งวันเลยเวลาที่เราพักนะคะ ใช่ไหมคะ นี่เป็นท่าที่แท้จริงนะคะ ส่วนท่าที่นั่งชิดเก้าอี้นี่เป็นท่าในจินตนาการนะคะ ว่าเรานั่งชิดแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เรามีอาการปวดนะคะ ทีนี้เนี่ยตามภาพนี้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราให้นั่งเดียวเหมือนกับภาพเลยนะคะ หันโทษนะคะหันเก้าอี้แป๊บนึง ยกยกก้นขึ้นนิดนึง อ่ะนั่งเลยค่ะ ใช่ใช่ ก็คือภาพนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ ภาพนี้เนี่ยก็คือเวลาเรานั่งทำคอมพิวเตอร์จริงๆหลังเราจะค่อมใช่ไหมคะ พอหลังหลังเราค่อมเนี่ย เห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะถูกยืดออกใช่ไหมคะ แล้วเราจะก้มศีรษะลงไป ในบางคนถ้าจอไกลเกินไปบางคน ก็จะก้มศีรษะ แต่ถ้าจอใกล้บางคนก็จะเงยขึ้นแบบนี้ อ่า คางก็จะยื่นนิดนึง เห็นท่าอย่างนี้ คุ้นเคยไหมคะ เราจะคุ้นเคยมากเลย เพราะเราเห็นเพื่อนนั่งทำท่านี้ตลอดเวลา แต่เราไม่เห็นตัวเราเองนะคะ <laughs> เราไม่เห็นตัวเราเองนะคะ เมื่อไหร่ที่เราทำอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น กล้ามเนื้อด้านหลังนะคะ จะถูกยืดยาวออก ตลอดเวลาเห็นไหมคะสะบักก็จะยืดไปข้างหน้าทำให้ตรงนี้มีการอ่อนแรงนะคะแล้วก็คอล่ะเป็นยังไงคอด้านหน้าเนี่ยพอมันยื่นไปข้างหน้าตรงนี้ก็จะอ่อนแรงด้านคอด้านหน้านี่นะคะก็จะอ่อนแรงเห็นไหมอ่อนแรงกับอ่อนแรงมันจะเป็นลักษณะเฉียงนะคะเราเรียกว่า cross syndrome ก็คือเป็นลักษณะเฉียงอ่อนแรงกับอ่อนแรงอันนี้ภาพที่ควรจะจำเพื่อว่าเราจะได้ออกกำลังกายถูกต้องนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อคอด้านหลังนะคะตรงนี้จะตึงทำไมเขาถึงตึงเพราะว่าศีรษะเนี่ยถ้าอยู่ในแนวปกติถ้าเรานั่งหลังตรงนะคะศีรษะเราปกติประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายคือเจ็ดกิโลค่ะประมาณเนี้ย นะคะเขาก็จะรับน้ำหนักแค่นี้แต่ถ้าเรานั่งค่อมลงไปเมื่อไหร่หน้าเรายื่นไปเนี่ยศีรษะจะหนักขึ้นทันทีเลยเหมือนเราถือของเราถือห่างไกลตัวกับถือติดตัวนะคะใช่ไหมคะถือห่างเนี่ยมันก็จะหนักกว่าศีรษะก็เหมือนกันทำให้คอตรงนี้มีอาการตึงตึงมากนะคะแล้วถ้าตึงมากๆทำยังเป็นยังไงก็ปวดศีรษะนะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าอกล่ะเป็นยังไงในขณะที่เราทำคอมพิวเตอร์แบบนี้เราก็จะมีการห่อไหล่ใช่ไหมคะพอห่อไหล่มากๆเข้ากล้ามเนื้อมันก็จะตึงรั้งอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ทำให้ เรามีลักษณะไหล่งุ้ม นะคะเวลาที่เราเดินแล้วก็บุคลิกภาพไม่ดีเราก็จะมีลักษณะไหล่งุ้มนะคะ อ่าอันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับช่วงคอบนนะคะต่อไปช่วงล่าง อ่าช่วงล่างอ่ายืนเลยค่ะ ยืนเลยนะคะทีนี้ช่วงล่างเนี่ย เราจะเอาช่วงบนก็คือเป็นคอแบบนี้ใช่ไหมคะช่วงล่างเราถือเป็นสะโพกนะคะอ่าทีนี้เนี่ยก็เหมือนกันก็คืออ่อนแรงเนี่ยจะเป็นเฉียงบนกับเฉียงล่างนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อตึงก็จะเป็นเฉียงด้านขวานะคะมาที่ด้านซ้ายนะยังไงก็คืออ่าลองนั่งเลยค่ะ เวลาเรานั่งอย่างนี้นะคะจากกล้ามเนื้อสะโพกที่มันตรงอยู่นะคะมันจะถูกจับยืดออกแบบนี้เป็นระยะเวลานานๆใช่ไหมคะ พอมันยืดออกไปนานๆมันก็เลยไม่มีแรง นะคะแล้วกล้ามเนื้อข้างหน้าสะโพกเราล่ะเป็นยังไงมันจะหดตัวแบบนี้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ พอเขาหดตัวแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ย เขาก็จะตึงตัว เวลาเรายืดลองจินตนาการนะคะถ้าเกิดมีเชือกอะไรมาดึงเราที่สะโพกอย่างนี้จนตึงมากเราจะเหยียดตัวขึ้นไหมคะ มันจะเหยียดตัวขึ้นไหมคะอ่ะลองยืนเลยค่ะ มันจะเหยียดไม่ค่อยขึ้นเพราะก้นมันจะโก่งนิดนึงแบบนี้จินตนาการออกไหมคะ ใช่ไหมคะแต่นี้มันอยู่ข้างในเราเลยมองไม่เห็นนะคะอ่ะนั่งลงเลยค่ะ พอเรานั่งเป็นระยะนานๆนะกล้ามเนื้อข้างหน้ามันจะหดตัวนะคะ กล้ามเนื้อข้างหลังมันจะถูกยืดยาวออกนะคะก็ทำให้กล้ามเนื้อสะโพกอ่อนแรงนะคะในขณะที่กล้ามเนื้อหลังล่ะเป็นยังไง อย่างที่บอกเราไม่ได้นั่งตัวหลังตรงแบบนี้หรอกเราจะค่อมหลัง พอค่อมหลังเมื่อไหร่ปุ๊บกล้ามเนื้อหลังจะถูกยืดยาวออกอย่างนี้ทันทีใช่ไหมคะเป็นระยะเวลานานๆจริงๆในไอเดียลเนี่ยในงานวิจัยเนี่ยก็คือสี่สิบนาทีไม่ควรเกินแต่เราเคยนั่งทำงานกันสี่สิบนาทีไหมคะ ส่วนใหญ่เกินกว่านั้นใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ ถ้าเป็นกล้ามเนื้อท้องล่ะก็จะไม่มีแรงทำไมไม่มีแรงเพราะว่าเขาหดตัวอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมคะอ่าทีนี้ อะไรที่จะบอกว่า เดี๋ยวยังไงให้ไหนๆทุกท่านนั่งมาตั้งขึ้นคล่องชั่วโมงแล้ว อยากให้จับคู่กันนิดนึงนะคะ ลองจับมือกันนิดนึง อยากจะให้สัมผัสกับกล้ามเนื้อกันมาก่อนนะคะ โดยนะคะ จับมือกันอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะ นั่งนั่งกันนั่งกันก็ได้นะคะ ให้จับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้นะคะ อ่า ทุกคนลองจับดูเลยค่ะ เรากำลังแสดงตัวเป็นกล้ามเนื้อ นี่คือกล้ามเนื้อนะคะ อันนี้เป็นจุดเกาะต้นนะคะ อันนู้นเป็นจุดเกาะปลายนะคะ อ่า ทีนี้เราลองจับเราลองจับกันประมาณบริเวณศอกนะคะ ใต้กว่าศอกนิดนึงนะคะ อ่า แล้วเราดึงค่ะ ดึงกันและกันนะคะ ดึง ได้แรงดีไหมคะ <laughs> อ่า ได้แรงประมาณนี้นะคะ อ่า ทีนี้ลองเอามือจับที่ปลายนิ้วนะคะ จับที่ปลายนิ้วค่ะ อ่า ดึงค่ะ ดึงค่ะ เราออกแรงได้ดีไหมคะ เอาแรงได้ดีไหมคะ มันจะหลุดมือใช่ไหม มัน มันจะหลุดมือใช่ไหมคะ ถ้าจับปลายนิ้วมากเนี่ยมันจะหลุดมือใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราอย่างเงี้ย มันจะได้แรงดีกว่าใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่บอกว่ากล้ามเนื้อเราถ้ามันถูกยืดมากเกินไปเนี่ยมันจะไม่มีแรงค่ะ นะคะ ถามว่าถ้าตึงมากเกินไปล่ะ ถ้ามันหดตัวเข้าหากันมากเกินไปล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่มีแรง อ่ะลองลองจับเข้ามาใกล้ๆค่ะ ตรงบริเวณใต้รักแร้กันเลยค่ะ ได้รักแร้ทีเดียวเทียวดึงเลยค่ะ <laughs> รู้สึกยังไงบ้างคะ คือรู้สึกว่าเธอเป็นใครมาจับฉันใกล้ขนาดนี้ <laughs> กล้ามเนื้อจะใกล้ไปก็ไม่ได้ จะไกลไปก็ไม่ได้ค่ะ มันต้องอยู่กลางๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กล้ามเนื้อตัวไหนที่มันโดนยืดมาก อย่างเวลาก้นที่เรา อ่ะลองนั่งเลยนะคะ เนี่ยกล้ามเนื้อก้นที่เราโดนยืดมากเกินไป เขาก็ไม่มีแรงค่ะ กล้ามเนื้อด้านหน้าที่หดเกินไป เขาตึงเกินไป เขาก็ไม่สบายค่ะ เพราะฉะนั้นตัวที่ยืดเกินไป เราก็ออกกำลังกายให้เขาแข็งแรงขึ้นนะคะ ตัวที่หดเกินไปเราก็จับเขายืดออก ง่ายนะคะ แค่นี้เองนะคะ แต่เราต้องจำให้ได้ใช่ไหมคะว่าตัวไหนคือไม่มีแรงนะคะ เพราะถ้าเราจำท่าเพื่อนเราได้ เพราะเราเราจำท่าตัวเราเองไม่ได้อยู่แล้ว เรามองไม่เห็นนะ จำท่าเพื่อนได้ เราก็จะรู้ค่ะว่าตัวไหนเราควรจะยืด หนึ่ง กล้ามเนื้อก้นใช่ไหมคะ ถ้าเอาสะโพกนะคะ กล้ามเนื้อก้นถูกยืดใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อสะโพกโดนหดสั้นเข้า อันนี้ต้องยืดออก อันนี้ต้องเพิ่มความแข็งแรงใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ในขณะที่ถ้าหลังล่ะ หลังโดนยืดเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ก็ไม่มีแรงต้องออกกำลังกายกลับเข้ามา ในขณะที่ท้องหด ก็ต้องยืดออกนะคะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงเหมือนกันนะคะ ที่คอก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นต้นกล้ามเนื้อต้นคอจะตึงมาก ทำให้เราปวดศีรษะ เราก็ต้องใช้วิธีการยืดออก เพราะว่ามันตึงกันเกินไป มันอึดอัดนะคะ ในขณะที่สะบักล่ะ สะบักถูกยืดออก เนื่องจากว่ามันค่อมอยู่แบบนี้ ใช่ไหมคะถ้าถ้าถ้าตรงของเราจะเป็นอย่างนี้ ถ้าทำงานจริงๆเราเป็นอย่างนี้แปลว่าเราโดนยืดออกทั้งวันเลยเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อข้างหลังจะต้องมีการเพิ่มความแข็งแรงให้มันแข็งแรงเข้ามานะคะง่ายนิดเดียวแล้วยังไงอีกเวลาเรานั่งทำงานกล้ามเนื้อข้างหน้าเนี่ย หน้าอกเราอะค่ะมันหดสั้น ทำให้ไหล่เราห่อบุคลิกภาพไม่ดีเลยเพราะนั้นเราต้องยืดเหยียดออกง่ายนิดเดียวเองใช่ไหมคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปจะเข้าใจมากขึ้นนะคะโอเคกดได้เลย ภาพนี้เนี่ยภาพขวามือจะเห็นว่า งานยุ่งมากเลยนะคะงานยุ่งมากเลยแต่ละคนไม่เคยพิงเก้าอี้เลยเห็นไหมคะแล้วคนข้างบนเนี่ยนั่งเบี้ยวด้วยใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้เลยอ่ะถัดไปเลยค่ะ ทีนี้ถ้ากล้ามเนื้อไม่สมดุลจะเกิดอะไรขึ้น คือแน่ๆแหละเกิดความปวดแน่นอนนะคะและหลังจากนั้นอาการเคลื่อนไหวเราจะผิดปกติผิดปกติยังไงเช่น ถ้าไหล่เราห่อเกินไปนะคะเวลาเราเอื้อมแขนเราจะเอื้อมไม่สุด เราจะเอื้อมไม่สุดอ่ะทุกคนลองยืดยืดแขนขึ้นเลยค่ะนั่งตัวตรงก่อนนะคะนั่งตัวตรง นั่งตัวตรงนิดนึงค่ะเหยียดแขนขึ้นให้ตรงเลยค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นไงคะตรงไหมคะดึงเสื้อขึ้นด้วยนะคะใครเสื้อติด <laughs> เนื่องจากหุ่นดีกันไปเสื้อก็จะติดนะคะอ่าดึงขึ้นเลยค่ะนะคะอ่ะทีนี้ทุกคนลองนั่งค่อมหลังค่ะเหมือนเราขี้เกียจขี้เกียจอ่ะถ้านั่งขี้เกียจขี้เกียจอ่ะยื่นยื่นมือขึ้นค่ะ ตรงได้ไหมคะ ตรงไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นกลไกของกระดูกนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ปกติอ่ะ แล้วพอถ้าเราหลังค่อมไปค่อมมาเราจะเริ่มมีอาการไหล่ติดปวดไหล่เคยได้ยินโรคปวดไหล่ไหมคะ ไหล่ติดปวดไหล่เนี่ยค่ะก็จะเกิดจากอย่างนี้นะคะข้อที่สองนะคะกล้ามเนื้อที่ตึงอยู่ก็จะถูกกระตุ้นได้ง่าย กล้ามเนื้อคอที่ตึงเมื่อกี้นี้ปกติทำงานคอมพิวเตอร์ก็ตึงอยู่แล้วกระตุ้นได้ง่ายเกิดยังไงกลับไปบ้านนะคะเรานั่งเล่นอยู่บนรถนะคะเรานั่งเล่นเอ่อเช็คไลน์สักนิดนึงนะ ประมาณจริงๆแค่สิบห้านาทีถึงบ้านนี้ก็ปวดแล้วนะคะเพราะว่ามันมันมันมากของมันอยู่แล้วค่ะเหมือนน้ำมันจะเต็มแก้วอยู่แล้วตอนนี้มันก็ล้นแก้วออกมาเลยนะคะ ข้อที่สามนะคะ ข้อต่อจะเสื่อมง่ายทำไมถึงเสื่อมง่ายเพราะว่า ปกติแล้วมันต้องสมดุลกันในแรงที่กระทำต่อข้อต่อทีนี้ถ้ามันมีตัวไหนตึงเกินไปหย่อนเกินไปก็ทำให้แรงกดไม่เท่ากันนะคะทำให้ข้อเริ่มเสื่อมนะคะ อ่าต่อไปข้อที่สี่อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วจะเริ่มเกิดจากเอ็นอักเสบก่อน ตอนแรกนะคะที่เราจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้มันจะเริ่มเกิดจากกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นก่อนนะคะก็ทำให้มีการอักเสบอักเสบเป็นยังไงหรอปวดค่ะจะแสดงอาการปวดออกมานะคะ ไม่หายด้วยแล้วมีอาการบวมๆนะคะ แล้วก็ข้อที่ห้านะคะก็จะเป็นความตึงตัว กล้ามเนื้อที่ตึงตัวอยู่นานน่ะก็จะเริ่มมีการเจ็บและอักเสบอย่างคอใช่ไหมตรงท้ายทอยอ่ะที่ตึงนานๆนะก็จะเริ่มมีการอักเสบทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันรัดกันแน่นมากเกินไปมันหายใจไม่ออกค่ะเธอใกล้ฉันมากเกินไปจำได้ไหมคะที่เราจับตรงที่แขนต้นแขนเธอใกล้มากเกินไปนะฉันไม่ได้เลือดไม่ได้อะไรเลยฉันอยากจะ เหมือนคนเป็นแฟนกันนะคะเป็นเป็นสามีภรรยากันเนี่ย ปกติเราจะต้องเป็นวงกลมที่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ intersect กันนะคะใช่ไหมคะที่นี่การไฟฟ้าพูดได้คณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ <laughs> มันจะ intersect กันนะคะก็คือเป็นสามีภรรยาเนี่ยก็คือเราจะยุ่งเกี่ยวกันแล้วก็เกี่ยวเนื่องกันเนี่ยส่วนหนึ่งใช่ไหมคะแต่ถ้าเราสวมเป็นวงกลมเดียวกันเลยเนี่ยมันอึดอัดไหมคะ คือตามเป็นเงาทุกฝีก้าวเลยอย่างเงี้ย <laughs> มันจะอึดอัดมากเลยนะคะกล้ามเนื้อก็เหมือนกันนะคะคือกล้ามเนื้อเนี่ยเขาต้องการความพอดีอะถ้ามันหดมากเกินไป เขาก็ไม่มีเลือดเลือดไม่มาเลี้ยงเขาเขาก็เข้าเลือดเข้าไม่ได้เขาก็ไม่สามารถคลายตัวออกได้นะคะ อ่าต่อไป ข้อที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้อ่า อ่าข้อที่หกก็ผ่านไปแล้วนะคะข้อที่เจ็ดนะคะก็คือเราจะทำให้เราหายใจไม่เต็มที่ด้วยเคยรู้สึกไหมคะว่าปกติเคยขึ้นสะพานลอยก็ไม่ได้เป็นไรเลยแต่ว่าทำไมรอบนี้ทำไมขึ้นสะพานลอยแล้วก็เหนื่อยง่ายแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะว่า กล้ามเนื้อหน้าอกที่มันหดตัวลงมาทำให้การหายใจเราลดลงนะคะอ่าตอนนี้ให้ทุกคนนั่งสบายๆหย่อนหลังนะคะหลังค่อมนะคะนั่งหลังค่อมค่ะ นั่งสบายๆเหมือนเรานั่งขี้เกียจอย่างเงี้ย นะคะเป็นตัว C หลังเราจะเป็นตัว C นะคะแล้วหายใจเข้าลึกๆค่ะหายใจเข้า ให้สังเกตนะคะว่าเราหายใจเข้าได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อ่าทีนี้ให้ยืดตัวขึ้นค่ะ ยืดตัวขึ้นแบะไหล่นะคะแบะอกนะคะหายใจเข้าค่ะ เป็นไงคะอันไหน work กว่ากัน อันไหน work กว่ากันคะ อ่านี่อู้ขอบคุณมากเลยค่ะมีปฏิกิริยาตอบสนองแล้ว <laughs> ดีใจจังเลยนะคะก็คือเรายืดตัวเข้าแล้วเราหายใจได้มากกว่าใช่ไหมคะเหมือนกันนะคะนะคะ เราก็จะหายใจเข้าได้ไม่เต็มที่นะคะเราจะเริ่มออกซิเจนต่ำเราก็จะเริ่มปวดศีรษะคือปวดศีรษะมันมีหลายสาเหตุมากเราต้องค่อยๆแก้ทีละเปาะเปาะนะคะ